กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire ค่ะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Ford EVEREST นะคะ ลูกค้าเข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำเป็นตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแม็กกับยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็ก ZEUS สามนะคะ ลูกค้าตัวนี้ แปด นิ้วครึ่งนะคะ ออฟเซ็ตศูนย์นะคะ มาพร้อมยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ Toyota Open Country AT สาม นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ ไซส์ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแม็กยางชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Ford EVEREST ที่เข้ามาเปลี่ยนแม็กยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นแม็ก ZEUS ศูนย์สาม นะคะ ลูกค้ามาพร้อมยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ Toyota Open Country AT สาม นะคะ ตัวหนังสือสีขาวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ